แต่ว่ามันมันขึ้นได้ยินกันแบบแต่ว่าเขาเขาไม่ได้ยิน
สวัสดีครับพี่น้องก็ มามื้อนี้ก็มาหาหมายต่อนกเปิดหน้าไม้ครับ มาบ่หลายครับมื้อนี้มาแค่สองคนพอ
เขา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 เอาหนีนะ เขาจะเอาหนี
นี่ครับเอาพี่กำมีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มาเบิ้งหมาย เปิดหน้าไม้ครับสองคนนี่พี่
ค่อยค่อยจัดหนี
โอ้ พี่กำมีได้ยินเสียงนกตัวนึงอยู่นี่ครับนี่ตัวนึงอยู่ป่านี่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปพี่ครับพี่น้อง
ไปง่ายๆ
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวก็
เดี๋ยวค่อย
มากะ
มีหมานมึงอ่ะ
บรรยากาศกะนี่ครับ มาสองคนก่อนครับเพราะว่ามื้อนี้ยังยังบ่เอิ้นทีมงานมานำเพราะว่า บ่เคยมาครับแถวนี้เปิดเอานกดินมาเปิดหน้างานไหมครับ ครับดูกันหน่อยขันบ่เซาเลยครับขันตลอดทางเลย เป็นโคกปลามันครับอาพี่น้องเดี๋ยวสิได้แยกย้ายกัน หาใส่นกก่อนครับบัดนี้ก็
ตามราอาเชเลย
ตามล่าหาเฉลยเสียงดีว่าซั่นว่า ผมก็จะจอดไว้นี่รถ
โอ้ยเอาที่ถึงนะเขามาถึงนะ
นี่ครับ มักเถียงนาว่าซั่นว่า สิเข้าป่าซะไดบุ มักเถียงนาแสดงว่านั่นแหละครับพี่ก็มีเล่ามักมัดอูนอนครับพี่น้องเพื่อนเนี่ย ก็เลยว่าหาเถียงนาสิมัดอูนอนอย่างเดียวครับแต่ว่า ของผมนี่บ่ครับบ่อู สุ่มไก่ครับเขาแต่ในป่าในดงอย่างเดียวลี่อยู่ในป่าครับ พี่น้องแถวนั้นมีมีงัวครับบ่รู้ว่าสิใช่ได้บ่แต่ว่า พี่ขมีขี่ไปทางพุ่นแล้ว นี่นกตัวนึงอยู่นี่เสียงดีพี่น้อง กระบี่ตัวนึงนะครับอยู่เนี่ย ฝากปลาอยู่คาปีนี่อยู่แถวๆนี้นะครับผมว่าแควมันตรงอยู่นี่ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวจังว่ากันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยังหาไส้นกก่อนครับผม นี่ครับพี่น้อง เสียงขันอยู่นี่ครับเนี่ย นี่น่าจะเป็นแควมันครับ มันเนี่ยครับมันอาจจะมาจากตัวนี้ก็ได้ นี่ครับหมองไส้ ให้นี่แหละครับเอาผมว่ามันต้องมาจับตัวนี้แหละพี่น้อง คาดว่านะครับ นี่ครับบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีดีครับมื้อนี้ นี่นะครับเอาเดี๋ยวผมว่าจะใส่นี่แหละครับเบิ้ง นี่ครับพี่น้องใส่เดินนี่แหละผมว่า อาจจะมาครับ นกอยู่แถวนี้แหละผมว่า เมื่อกี้ก็บินออกจากต้นนั่นต้นแห่งนี่เป็นตะมาอยู่ครับ ตอนแรกนี่ เอาพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับผม ขอ ขออนุญาตใส่นกก่อนครับเดี๋ยว จังหวะกันต่อไปครับผมนี่ครับใส่นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนครับ นี่ครับนี่ครับนี่ตัวนี้ละ ทำมันมานะครับ เดี๋ยวรอรุ่นน้ำกันครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่โฮมนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ยังอยู่นี่อยู่ อีกตัวหนึ่งเสียงคูอยู่ตัวนี้นะครับ อันนี้ครับออกไปแล้วออกไปแล้ว นี่ครับนี่ครับ นั่นนั่นนั่นนกอ่ะ เอาครับเดี๋ยว ไปก่อนครับ ไม้นี่บ่คือครับพี่น้อง เขามากับบ่ลง หนีครับต้องหนีมันเป็นจังซี่ นั่นครับไปแล้ว นั่นครับ สองตัว คุณ เอ้ยเขามากับบ่ลงครับพี่น้องนี่ ออกจากต้นแดงต้นเนี่ย บ่ลงครับ ผมว่าท่านวานเขาดอกพี่น้องแถวเนี่ย ตัวหนึ่งก็อยู่ต้นนั่นครับบ่ยอมออกเลย บักเสียงไงเสียงดีอยู่ในหันกับบ่มาครับนี่เมื่อกี้บินออกจากตัวนี้สองตัว ง่ายไหมไม้ไหมครับพี่น้องเอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนก ง่ายนกก่อนครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เก็บแล้ว นี่ครับอยู่นี่บ่ยอมออกเลย ตัวนั้นก็ยุ่นนะครับตัวนั้นก็บ่ยอมออกคือกัน ไปหาหมายไหมครับ ถือว่านกหลายอยู่ครับหมายนี่แต่ว่ามันของบ่ทันสู่นก ปานใด เดี๋ยว หาเลาะเบิ้งอีกหมายต่อไปเบิ้งครับพี่น้องมามันสิเป็นจังไหนมันสิคือบ่ ว่ามื้อนี้เวลายัง เหลือหลายครับอากาศก็ดีครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ เอาเดี๋ยวรอเบิ้งหมายต่อไปครับ เรียบร้อยครับพี่น้องใส่ไปใส่มาถึกไม้เก่า นะครับพี่ก็มีอยู่ให้นั่น มันนั่นแก้ได้อยู่หันนะตัวหนึ่ง กับได้อยู่นี่ครับให้นี่ตัวหนึ่งวันนี้มือนี้ใส่ให้นี่ใส่ให้เก้าเนี่ยครับแต่งใส่หมองไม้นี่ใส่กาวา น้องมาจับโฮมสาดแต่ก็ลงหันนะ ผมก็กาวานี่นะครับให้มันเขากกดูกกนี่ละ เอ้า มันมีบักสองกกเสียงไงล่ะพี่น้องอยู่โฮมเนี่ย ใส่ไว้นี่มึงครับ กับบักอัน เสียงกลางตัวหนึ่งหิดรอบจัดๆดอกอยู่ต้นนี่ จังหวัดสิมาวะนี่ ครับบรรยากาศถือว่าดีครับเอาก็ถือว่าใส่ไปครับมันบ่มีหม่องใส่แล้ว เดี๋ยวใส่ลองใส่ขี่เก่าเจ้าของมันมันเป็นยังไง เดี๋ยวจังว่ากันครับพี่น้อง นี่แหละใส่ไปนี่แหละผม กาวานมา นี่แหละครับจับผมนี่ก็ลงมาให้น้านี่เลย ใส่ไปแต่ละพี่น้อง พอได้ ใส่เบื้องหลักนี่ครับคันว่ามีนกมาก็จังได้ง่ายอีกหลักนึงอยู่หรอกครับคิดว่า แต่มันสิเป็นไปยังไง พี่ก็มียังใส่บ่วงมาท่านเสร็จอยู่นี่ของผมเสร็จแล้ว เอาพี่น้องแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นไปห้องพุ่นละ เอาไก่มาได้นะครับเพื่อนมีหมานี่ครับพี่น้อง นี่ครับหมาตัวหนึ่งอยู่สวนเพื่อนอยู่นี่ นี่ครับเขาเจ้าเลี้ยงหมาแต่ว่ามันคือจิบมาทางนี้ดอก เอาครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศรอบๆ เอาครับพี่น้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยว จังหวะกันครับได้บ่ได้หรือไงก็หาไม้ไม้อีกครับขันบ่ได้ไม้เนี่ย พี่น้องเนี่ย ขันอยู่ตัวนี้ครับตัวนั้นครับนั่น ไปแล้วครับพี่น้อง อ้าวหนีครับพี่น้องบ่คือเหนียว ง่ายครับพี่น้องง่าย ครับ บ่คือบ่คือ เก็บนกปั๊บ ขัน อ่าพี่น้องเดี๋ยวเอาน่าจะได้อีกจักหลักอยู่ครับเวลาจังพอมีอยู่เนาะ ต้องไปง่ายไปใส่แถวบ้านแล้วครับบัดนี้ ไม้ทางไกลบ่คือครับ นี่หมองเก้า นี่ปลูกตาลสองต้น เอาพี่น้องเดี๋ยวจังหวะกันครับเดี๋ยวขออนุญาตย้ายหาไม้อีกก้อนครับ เอาครับพี่น้องเกิด เศร้าแหละครับว่าจะไปหาต่อเนี่ยพ่อ หัวหน้าตุ้ย <laughs> ก็เลยแวะเข้ามานี่นะครับบ้านอ่าหน้าตุ้ยครับกะทิ บ่เอามื้อนี้กะทิพอซ้ำนี่นะครับบ่ได้ต่อแล้วนี่กับพี่ขมีกับว่าสวนกันว่ามื้อหลังค่อยเอาแล้วมื้อนี้ค่ำแล้ว นี่ครับ มันค่ำแล้วล่ะพี่น้องครับ นี่แหละครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับ
เดี๋ยวเปียวนั่นมาใส่
สำหรับมื้อนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ